ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับแพรอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Parprae Review ค่ะ แล้วก็ขอฝากเพจนะคะ มิตซูบิชิ by ผ้าแพร วันนี้นะคะเรามาอยู่กันกับนี่ตัวนี้เลยเป็นกระบะนะคะ double cab ของเรานะคะ แต่งแบบนี้เลยออกรถแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวแพรมาให้ดูว่าแต่งอะไรบ้างนะ นี่ค่ะ ด้านหน้านะ กระจังหน้า เรา wrap เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ wrap Kevlar ด้วยอ่าส่วนกรอบป้ายนะคะ เป็นกรอบป้ายไทเท สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ อ่ะแล้วก็แพรจะพาไปดูล้อแม็กด้านข้างนะคะ ชึบชึบ อ่ะนี่ ล้อแม็กนะคะ เราเลือกลายแม็กได้นะ แม็กมีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ ลายเลยอ่า แล้วก็เลือกได้แม้กระทั่งตัวครอบด้านในนะคะ หมุดด้วย หมุดก็เลือกสีได้ อืม อ่ะต่อมามาดูที่นี่ หูกระจกเราเป็นครอบ Kevlar เหมือนกันนะคะ อ่ะ มาต่อกันที่ตรงนี้ เราก็ทำเป็น Kevlar ให้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้ อ่ะกลับข้างประตูด้านล่างหน่อย อ่าเป็นสีดำแดงแบบนี้นะคะ เป็น Kevlar ด้วยนะ ถ้าคุณลูกค้าชอบแบบนี้ออกรถไปเลย สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเพียง เก้าพัน นิดๆเท่านั้นไม่ถึงหมื่นนะ มาดูกันด้านหลังนะคะ นี่ ตรงนี้ก็เป็น Kevlar เหมือนกัน ตรงนี้ด้วย เขาเรียกอะไรอะสปอยเลอร์ไหมอะ อ่า เป็น Kevlar แบบนี้นะคะ อ่ะมาดูกันที่ด้านหลัง ด้านหลังก็ นี่เป็นกรอบป้ายไทเท อย่างที่บอกนะคะ อ่า แล้วก็ตรงนี้เป็น สีแดงดำ Kevlar เหมือนด้านหน้าเลย โอเค เดี๋ยวแพรพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นสีดำ double cab เหมือนกันค่ะ ราคารถนะคะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อ่า ดาวเพียง สี่หมื่นเก้าพัน ได้ชุดแต่งรอบคัน แล้วก็ได้ล้อแม็กด้วย เดี๋ยวแพรพาไปดูอีกคันนึงค่ะ แล้วก็นี่นะคะอีกคันนึงแต่งคล้ายๆกันกับแบบนั้นเลยค่ะ แต่คันนี้เป็นสีดำ ออกรถ สี่หมื่นเก้าพัน เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีความ อ่า นี่ wrap แดงแล้วก็ Kevlar เหมือนกันนะ แล้วก็พิเศษตรงนี้ค่ะ เป็นครอบตัว C จะเป็นลาย Kevlar นะคะคันนี้ อ่า อ่า มาดูที่ตัวล้อแม็กกันค่ะ นี่ล้อแม็กนะคะ เราก็เลือกได้อย่างที่บอกเลย ตัวนี้เป็นล้อแม็กแบบใบพัดค่ะ อ่า สวยมาก ค่อนข้างตัดกับสีรถมากเลย สีแดงดำสวย โอเคค่ะ มาดูกันที่นี่กระจกข้างก็ Kevlar เหมือนกันนะคะ นี่แล้วก็ด้านบนเสาอากาศก็ทำลาย Kevlar ให้ด้วย หรือว่าใครอยากจะเป็นแบบสีแดง สีแดงดำอะไรอย่างนี้ก็บอกแพรได้นะคะ แพรจัดให้ได้หมดตามที่ลูกค้าขอนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นลาย Kevlar เหมือนตัวนั้นเหมือนกัน อ่า แล้วก็แพรแถมเป็นตัวกระบะ liner ให้ด้วยนะคะ นี่ด้านใน คือซื้อไปใช้ ใช้งานได้เลย ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้ว แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้ติดตัวป้ายทะเบียนนะคะ ก็จะไม่เห็นตัวกรอบป้ายไทเทแล้วนะคะ ใครไม่อยากได้ก็บอกแพรได้นะคะ อยากได้เป็นกรอบป้ายเรียบๆก็ได้ อ่า อ่า เลยอ่า โอเคค่ะ แพรก็จะมาสรุปโปรนะคะ ตัวนี้เป็น สี่ประตูเตี้ยนะคะ แต่งทั้งคัน ล้อแม็กเลือกได้นะคะ โปรอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่งเพียง เก้าพัน นิดๆ แปดสิบสี่ งวดนะคะ ใครสนใจก็สอบถามแพรมาได้นะคะ ทักมาที่เพจแพรหรือว่าโทรมาหาแพรได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ แปด สี่ สี่ ศูนย์ ห้า นะคะ ออกรถ สี่หมื่นเก้าพัน ที่เดียวที่นี่เท่านั้นนะคะ ออกได้จริงนะคะ แล้วก็แพรมีไปส่งทั่วประเทศเลย คุณลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็ไปส่งได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ